น้ำมันอเนกประสงค์สเปซโปรเทคออยล์สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
กลับมาอยู่กันต่อในช่วงที่ 2 กับรายการไม่ตกขบวนค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้โปรดิวเซอร์ติงมาบอกว่า
ค่ะ
ดิฉันพูดข่าวเรื่องข่าวยาไวอาก้าว่าต้องไปปลูก
<chuckles> ปลูกหนอนอืม
หนอนไหมปลูกยังไงครับหนอนไหมอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles>
ดิฉันขอแก้ข่าวค่ะเราต้องไปเลี้ยงเราต้องไปปลูกค่ะปลูกเหมือนกันปลูกผักกินหนอนไงคะ
เออ เออผิดนิดผิดหน่อยเนาะขอโทษทีค่ะ <chuckles>
รู้เรื่องนะคะโปรดิวเซอร์ ค่ะไปที่ข่าวน้องมุกกันบ้างดีกว่า
มาที่เรื่องของมุกค่ะปกติแล้วเนี่ยบ้านเราอะรถไฟฟ้าก็จะแบบวุ่นวายใช่ไหมคะยิ่งวันที่พอรถไฟฟ้าเสียที
จ้ะ ใช่ ที่เขาบอกว่า BTS แบบ ปิดบริการแล้วก็มีเหตุขัดข้องแล้วคนเนี่ยจะต้องไป
มันมี ใช่ อืม
ต่อแถวยาวมากคุณผู้ชม
คือไปต่อแถวยิอืม
ดิฉันโชคดีมากที่ฉันไม่ต้องนั่ง
นั่นแหละ
BTS ไปทำงานอะ
ใช่ไหมคะแต่ว่านี่คือถือว่าเป็นธรรมดาไปแล้วนะถ้าของบ้านเราแค่นั้นคือธรรมดาไปดูของจีนกันบ้างดีกว่าค่ะเขาบอกว่าแค่วันที่วันธรรมดาของเขาเนี่ยแหละคนก็เดินโดยสารกันเนี่ยดูดิเยอะขนาดนี้พี่ซอ
ค่ะ เหรอ ค่ะ อืม
นี่คือวันธรรมดาของเขา
คือประชากรบ้านเขาเยอะคนเยอะมาก
เยอะใช่แล้วก็วุ่นวายมากใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคนจีนเนี่ยเขาทำยังไงเวลาต้องขึ้นรถไฟฟ้า
จ้ะ
อืม นี่เริ่มแล้ว เป็นยังไงคะพี่ซอและคุณผู้ชม
ค่อนข้างน่ากลัวมากทีเดียว
เยอะและวุ่นวายมากเลยไหมคะ
คือถ้าเกิดเราไปเป็นนักท่องเที่ยวแล้วเราต้องไปเดินทางไปเที่ยวประเทศจีนแล้วเราต้องขึ้นล่ะ
อืม คือสภาพเนี้ยคือ
ดิฉันจะไปสู้แรงรบตบมืออะไรกับเขาได้
มุกว่ามุกยอมเลยมุกไม่ไหวอ่ะ
skill เขาน่าจะเยอะมากเลยคุณลุงคนนั้นน่ะคนที่แบบเบียดคนยังไม่ทัน่ออกคือกฎกติกามารยาทเวลาเราขึ้นรถไฟคือคนข้างในต้องออกมาก่อน
ใช ถูกค่ะ
คนข้างนอกถึงเข้าแบ่งเป็น2แถวเข้า
อา
แต่ขนาดว่า
นี่ยังไม่ทันไรเลยไงยังไม่ทันออกเลยเขาก็พยายามดันกันเข้าไปแล้วอะ
บ้านเรานี่เวลาใครแบบสวนเข้าดิฉันก็จะมองแบบ เดี๋ยวนี่คืออะไร
อืมใช่ไหม
นี่ถ้าฉันไปจะเอาเวลาไหนไปแทรกเขาได้เนี่ย
ถ้าเราไปอยู่จีนเราคงได้แต่แบบเดี๋ยวเมื่อไหร่เราจะได้เดินบ้างหรืออะไรคงต้องรออย่างเดียว
มุกคือเขามี skill มากเขาแบบ
ใช่
เลเวลเขาสูงมากเลยนะคนที่ได้ขึ้นอ่ะ
อืมใช่
อันตรายค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยพออย่างงี้เห็นแล้วอย่างงี้ปุ๊บเรายอมเลยเนาะเข้าใจเลยว่าพอมาบ้านเรานี่อาจจะเบาไปแล้วนะ
โอ้ผลักเบียดผลักกันด้วยอ่ะอันตราย
เนี่ยเอาดึงลงมาด้วยเห็นเปล่าเมื่อกี้คนเสื้อสีแดงโดนดึงลงมา
ค่ะพี่ว่า
ยังไงคะโหดร้ายไหม
ที่เดียวค่ะน่าจะเป็นที่เดียวบนโลก
จีน only ค่ะอืม
ค่ะ ไปว่าเขา เมื่อกี้
ดูยังต้องผลักกันอยู่เป็นไง
เจ็บอ่ะ คือถ้าเป็นฉันแล้วฉันโดนไม่ต้องขึ้นอย่างเงี้ยฉันคงโกรธมากทีเดียว
ใช่แต่ของญี่ปุ่นนะมุกเคยดูของญี่ปุ่นก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่แย่งกันเข้าเขาจะค่อยๆเข้ากันไปแต่ว่ามันก็ทุกคนรีบอะเนาะสุดท้ายอะคือพนักงานต้องมาช่วยกันดันดันดันผลักเข้าไปแล้วก็ไปอัดกันอยู่ในนั้นได้เก่งเก่งจริง
เขามีระเบียบ ค่ะ อย่าไปว่าพี่จีนค่ะ
อา
พี่ไทยของเราก็ใช่ย่อยวันนี้เรามีเรื่องราวในพันทิป
ค่ะ
ที่มีการติตำหนิชาวไทยนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วไปสร้างวีรกรรมเอาไว้นะคะ
อืม
นั่นก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ค่ะ
เนื่องด้วยมีทริปท่องเที่ยวท่องทัวร์ของประเทศเขาเนี่ยนะคะไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์
อือฮึ อา
ปรากฏว่าไปทิ้งกล่อง ข้าวหมูทอด
ฮะ คือไปถึงนู่นเนี่ยเอาข้าวหมูทอดไปด้วยเหรอ
แล้วไปทิ้งที่สาธารณะน้องมุกไปทิ้งที่ที่แบบคืนกำลังไปเที่ยวอยู่นะคะ
อ ม
มีบุคคลคนหนึ่งค่ะเขามีการตั้งกระทู้ถามในพันทิปค่ะว่าคุณคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวไทยจากบริษัทอะไรคือแน่นอนว่าเป็นไทยอยู่แล้ว
ค่ะ อะฮะ
เขาบอกว่าที่เขาเห็นว่าเป็นไทยเพราะว่ามีการติด
สติกเกอร์
เป็นภาษาไทยว่าเป็นข้าวหมูทอด
อือฮึ อ
เป็นหมูทอดืเมตตาที่เป็นแบบที่นิยมของไทยนั่นเองนะคะ
ม ค่ะ
และที่สำคัญเขาไม่ได้เป็นคนที่ ไปถ่ายรูปมาแต่เพื่อนชาวฮ่องกงของเขาเนี่ย
อะฮะ โอ้โฮ
ถ่ายรูปมาให้เขาแล้วก็ถามว่านี่เป็นภาษาไทยใช่ไหม
อื้อฮือ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนไทยแล้วได้รับสารจากเพื่อนมาเนี่ยนอกจากอายแล้วก็ยังกลัวยังแบบ
แอบอายเนาะ
ขายขี้หน้ายังทำตัวไม่ถูกอีกนะคะไม่รู้จะแก้ตัวยังไงก็เลยมีการ
ใช่จริง
ตอบคำถามมากมายใน Facebook โทษค่ะในพันทิปว่าแบบบริษัทนี้ใช่ไหมทำไมถึงทำกริยาน่าเกลียดแบบนี้ทิ้งได้ยังไงแล้วทิ้งแบบไม่มีมารยาทด้วยนะ
พันทิป ค่ะ อืม น่าเกลียดอะอืม
จนในที่สุดค่ะก็มีบริษัทหนึ่งเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะคะบริษัทไทยประกันชีวิตเขาออกมายอมรับบอกว่าเป็นของเขาเองทางบริษัทค่ะขออภัยในเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งบริษัทได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วและดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าคณะของบริษัทเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำ
ค่ะ อือฮึ อะฮะ
กล่องดังกล่าวเป็นกล่องอาหารที่รับประทานกันบนรถ และวางไว้บนรถ เมื่อถึงที่หมายแต่เจ้าหน้าที่คนขับรถหรือบนรถเนี่ย
อือฮึ
เป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้นำกล่องเนี่ยลงมาทิ้งไว้ข้างทาง
อ๋อ
ภายหลังจากที่คณะทัวร์เนี่ยลงจากรถไปแล้ว
ค่ะ
อย่างไรก็ดีบริษัทจะแจ้งให้บริษัททัวร์ทำหนังสือชี้แจง ขณะนี้บริษัททัวร์กำลังตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็จากบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะแต่หลังจากที่บริษัทประกันโพสต์แบบนี้แล้วนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ก็มีคนออกมามากมาย แตกแยกเป็น2กลุ่มค่ะ
อะฮะ
กลุ่มแรกก็บอก โอเคเข้าใจ
อืม
ได้ครับโอเครู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่อีกกลุ่มก็บอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่สะอาดมากขนาดการเก็บอึหมาหรือเวลา
อืม ใช่
ยังมีกฎหมายรองรับเลย
ใช่ค่ะ
แล้วการที่คนในพื้นที่มาทิ้งเนี่ยเขาไม่เชื่อ
มันเป็นไปได้เหรออืม
มันเป็นไปไม่ได้แล้วประเทศไทยหรือนักท่องเที่ยวไทยเราก็มีชื่อ
อืม
อยู่ไม่ต่างกับพี่จีนเท่าไหร่นัก
ค่ะ
ว่าเวลาไปเที่ยวบ้านเมืองเขาเนี่ยไม่ค่อยเคารพกติกามารยาทเท่าไหร่
ใช่
ฉะนั้นก็ฝากไว้สำหรับคนที่ไปท่องเที่ยวถ้าไม่อยากให้คนอื่นหรือตัวเองเข้าประเทศนั้นๆได้ไม่ได้อีกหรือได้อยากไปเที่ยวอีกเนี่ยควรจะรักษามารยาทด้วย
ไม่ได้อีกอะอืม ใช่ค่ะ
โกรธ
ตลอดเลยในช่วงเนี้ยอืม <chuckles> ค่ะไปต่อกันที่ทางฝั่งของญี่ปุ่นบ้างดีกว่าค่ะก็ยังอยู่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็นี่อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสนามบินค่ะ
โกรธง่าย <chuckles> ค่ะ จ้ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้นะคะสนามบินคันไซของญี่ปุ่นค่ะเขาได้ใช้มาตรการยึดเก้าอี้ติดกับพื้นเพื่อเป็นการดัดหลังนักท่องเที่ยว
อืม ทำไมอะขโมยเก้าอี้เหรอ
อืม ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาชอบจะเลื่อนเก้าอี้
จ้ะ อืม
มาต่อๆๆๆกันแล้วก็ทำเป็นที่นอนใช่ซึ่งในส่วนนี้ค่ะทำให้นักท่องเที่ยวคนอื่นเนี่ยเขาไม่สามารถนั่งได้แล้วก็กลายเป็นแบบยืนกันเกะกะไปหมดอะเนาะเขาบอกว่าตอนนี้ค่ะสนามบินคันไซค่ะประสบกับปัญหานี้หนักมากหลังจากที่เที่ยวบินราคาประหยัดที่เดินทางมายังสนามบินคันไซนะคะได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
นอน ค่ะ อืม ค่ะ จ้ะ
และเที่ยวบินนี้ค่ะมักจะออกเดินทางในช่วงกลางดึกหรือไม่ก็เช้าตรู่ค่ะและทางสนามบินนะคะก็ได้มีการตรวจสอบพบว่าในแต่ละวันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวกว่า300คนที่ยึดเก้าอี้ภายในสนามบินเป็นที่หลับนอนและเมื่อพักผ่อนแล้วนะคะพวกเขาก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นเลยคือพอถึงเวลาขึ้นเครื่องปุ๊บก็ไปใช่ซึ่งมันก็สร้างปัญหาให้กับพนักงานของสนามบินแล้วก็
ไม่เก็บกลับเข้าที่ จ้ะ อืม
ผู้คนคนอื่นๆที่จะมาใช้บริการอะเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะเขาก็เลยบอกว่า ทางสนามบินคันไซนะคะเลยอยากจะให้หันมาใช้มาตรการยึดเก้าอี้ติดกับพื้น
ค่ะ
เพื่อที่จะแบบให้คนไปนั่งได้เลยอะไม่ต้องมานั่งขยับกัน
คนที่มาคนอื่นจะได้ไม่ต้องแบบไม่มีที่นั่งเพ่ราะว่าคนไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเยอะอืม
ใช เยอะเยอะมากจริงค่ะแต่ว่าทางสนามบินนะคะก็ไม่ได้มีเจตนาห้ามไม่ให้ผู้โดยสารพักผ่อนหรือว่าหลับนอนระหว่างรอเครื่องบินนะคะแต่ว่าเขาทำอย่างนี้ไปเนี่ยก็เพื่อรักษาบรรยากาศการพักผ่อนแล้วก็รักษาบรรยากาศของสนามบินให้ดูเรียบร้อยสวยงามแค่นั้นเอง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ อืม จากแบบจากที่ข่าวที่อ่านนะคะตอนนี้ทางสนามบินญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เพิ่มพื้นที่นอนหลับ
อืม ใช่ก็มีเพิ่มส่
ให้กับ ใช่แต่อาจจะไกลสักหน่อย่ก็ยังไงก็ไปใช้พื้นที่ตรงนั้นดีกว่าจะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นเนอะ
วนนอนให้เลย ใช อืมนิดนึงเนาะ ใช่ค่ะ
ค่ะจากประเทศญี่ปุ่นแล้วน้องมุกเราไปที่ไอซ์แลนด์กันบ้างดีกว่าที่ไอซ์แลนด์เนี่ยเขาเป็นแบบอีกเมืองหนึ่งที่น่าท่องเที่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ
อากาศดีแบบบรรยากาศดีอะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมห้องสมุดที่มีอายุกว่า200ปีกันค่ะ
อืมๆๆๆ โอ้โฮ
นับได้ว่าเก่าแก่มากเลยทีเดียวนะคะห้องสมุดนี้นะคะอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทนิตี้ดับลินค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในประเทศไอซ์แลนด์นี่แหละค่ะเขาถือว่าเป็นห้องสมุดที่เก่าแก่มากเพราะเป็นห้องสมุดไม้
อื
แล้วก็มีอายุมากกว่า200ปีเลยทีเดียว
ม ค่ะ
ห้องสมุดแห่งนี้นะคะถูกสร้างขึ้นระหว่างปีคริสต์ศักราช 1712 ถึง 1732 โอ้ใช้เวลานานเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
นอกจากมีเอกลักษณ์ในการตกแต่งด้วยไม้แล้วนะคะ ยังมีพื้นที่กว้างขวางสามารถบรรจุหนังสือได้มากกว่า 6 ล้านเล่ม
โอ
เย้อะมาก
เยอะมาก
พร้อมด้วยเอกสารเก่าแก่อีกร้อยปี คือเหมือนกับแบบนอกจากมีหนังสือเยอะแล้ว
ค่ะ อืม
เอกสารเก่าๆ พวกประวัติศาสตร์พวกอะไร
คือเขาเก็บไว้หมดเลยอืม
ก็ยังเก็บ ไว้ที่นี่ด้วยนะคะ เขาบอกว่าชั้นวางหนังสือเนี่ยเป็นไม้โอ๊กทั้งหมดด้วยนะ
โอ้ ดีจังเลย
ก็ ใช่ค่ะ หนังสือเก่าแก่ที่สุดของเขาเนี่ย เขาบอกว่าเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นในคริสตศักราช 800
โอ้
ดิฉันอยู่ส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้นะ
นั่นสิ
คือจริงๆแล้วเวลาห้องสมุดที่เป็นไม้น้องมุก มันจะรักษายาก
ค่ะ
ดูแลยาก
มันแบบ ทั้งอับทั้งชื้นทั้งปลวก
แล้วยิ่งเป็นห้องสมุดที่แบบ
อืม
หนังสือเยอะๆเอกสาร่เก่าๆ
ใช
ปลวกก็มา
ใช
เว่ลาฝุ่นก็เยอะ
อืมแสดงว่าระบบการดูแลรักษาเขาดีมากอืม
ของเขาดีมาก หนึ่งเนี่ยประเทศไอร์แลนด์เป็นประเทศที่เย็น
ค่ะ
เกือบตลอดปี
อือฮึ
พี่ว่าอุณหภูมิมีส่วนที่จะช่วยเนาะ
อาจจะมีส่วนด้วยแหละใช่
เราลองถ้าเป็นบ้านเราดิ เดี๋ยวร้อน
โอ้
เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวชื้น เดี๋ยวฝนตกนะ
ไม่รอด
หนังสือพังหมดอะ
ไม่รอด
มันอยู่ที่การเก็บรักษา แล้วก็
ใช่
นับถือน้ำใจบรรณารักษ์ของที่นั่นด้วยจริงๆคนดูแลนะคะ
ถูกแล้วก็คนไป เข้าไปใช้บริการก็ต้องช่วยกันเป็นอย่างมากด้วยเนาะเพราะว่านี่ก็200ปีแล้วอะ
อืม นาน
อืม
200 ปีอยู่ไหนตอนนั้น
อา
200 ปีที่แล้ว
นั่นสิ <chuckles> ค่ะมาที่เรื่องทางฝั่งของมุกค่ะเป็นเรื่องน่ารักๆและดีๆบ้างนะคะ
<laughs> ค่ะ จ้ะ อืม
เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบว่าเด็กที่ท้องก่อนวัยอันควรยังเรียนไม่จบใช่ไหม
อืมๆๆค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ก็เช่นกันค่ะเด็กมัธยมคนหนึ่งค่ะเธอเนี่ยก็ท้องก่อนวัยอันควรแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังรักการเรียนอ่ะอุ้มลูกมาเรียนด้วย
ค่ะ
แต่ว่าในระหว่างการเรียนเนี่ยเด็กเด็กยังเล็กๆอะเนาะเขาก็คงเบื่อบ้างอะแบบ อะไรมีแต่อะไรก็ไม่รู้พูดอะไรกันก็ไม่รู้แล้วคือแทนที่เด็กจะได้ใช้ชีวิตปกติได้นอนอยู่บ้านได้เล่นใช่ไหมคะแต่ก็ต้องมานั่งอยู่ในห้องเรียนค่ะเขาก็เลยเกิดอาการร้องไห้ขึ้นมาในระหว่างที่แม่ของเธอเรียนอยู่ค่ะแต่แล้วค่ะศาสตราจารย์ซิดนีย์อิงเกิลเบิร์กค่ะซึ่งเป็นอาจารย์วัย
อืม
45 ปีจากมหาวิทยาลัยเยรูซาเล็มนะคะเขาเนี่ยในระหว่างที่กำลังสอนนักศึกษาอยู่ค่ะเขาก็เห็นเด็กคนนี้ร้องไห้ขึ้นมาเขาก็เลยแบบกลัวนะว่าแม่ของเด็กเนี่ยจะเกิดอาการอับอายค่ะเขาก็เลยเข้าไปอุ้มเด็กคนนี้แล้วก็มาสอนไปด้วยเลย
คือเหมือนกับแม่มาเรียนแล้วพาลูกมาด้วย
แม่มาเรียนใช่นั่นแหละ
แล้วคือลูกร้อง
ลูกร้องไงเพราะว่า
คุณครูใจดีก็เลยมา
มันเหนื่อยเบื่ออะไร
เดี๋ยวฉันช่วยเลี้ยงเองอะไรอย่างงี้
อุ้มไปเองเลยใช่ค่ะแล้วพอทันทีที่อุ้มไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเด็กเนี่ยหยุดร้อง
อุ้มไปสอนไปด้วยนะ อืม
แล้วก็ปล่อยให้คุณครูอุ้มแล้วก็คือกลายเป็นเด็กว่าง่ายไปเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็น่ารักดีนะคะแล้วเขาอาจารย์ก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการให้คนเป็นแม่ก็คือลูกศิษย์ของเขาเนี่ยต้องมาเลือกระหว่างการเรียนหรือว่าลูกเพราะถ้าเกิดเขาอุ้มลูกออกไปโอเคลูกหยุดร้องแต่เธอก็เสียการเรียนใช่แล้วก็อาจจะทำให้เธอต้องอับอายด้วยแบบ
อืม แม่ก็ไม่ได้เรียนอีกใช่ ค่ะ
ท้องก่อนวัยอันควรอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยลูกศิษย์ของเธอเนี่ยก็จะสามารถทำได้ทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันเขาก็เลยอยากจะให้ชั้นเรียนของเขาเนี่ยอนุญาตให้คุณแม่เนี่ยพาลูกเข้ามาได้แล้วเขาก็จะช่วยเลี้ยงดูให้เองอืม
คืออาจารย์น่ารักมาก
ใช่
เพราะว่า ดูเด็กก็ดูแบบคือเด็กคงจะแบบพอแม่ตั้งใจเรียนก็เหมือนกับความสนใจของแม่
ทำไมไม่มีความสนใช
ไม่ได้อ่ยู่ที่ตัวเองแล้วเด็กก็คงอยากโดนอุ้มอยากโดนแสดงความรักโดยแบบอย่างนั้นนะพอได้อาจารย์มาช่วยอุ้มก็รู้สึกแบบได้เที่ยวด้วยได้ฟังด้วย
อืม อยาก ใช่ อืม ดีใช่ แล้วก็ได้เห็นอะไรแปลกใหม่ไม่งั้นถ้าอยู่กับแม่
แม่ก็ไม่ต้องกลุ้มใจ
มุกว่าถ้าเกิดนางอยู่แม่คงแบบ <tsk> นั่งเงียบๆแม่เรียนอยู่อะไรอย่างงี้อย่างงี้ใช่ไหม
สุดท้ายอาจจะต้องพาออกไปห้องนอกห้องเรียนแบบน้องมุกว่านะ
อืม เนี่ยแหละค่ะน่านับถือน่านับถือในความคิดของอาจารย์คนนี้มากเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ หมดเวลาของวันนี้อีกแล้วใช่ค่ะ
ตืดค่ะ
มุกขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคลิปนี้ค่ะจังหวะการคัดฉาดของเหล่าทหารเกณฑ์
อย่างนี้นะคะค่ะ
ที่เขาบอกว่ามันมีความพร้อมเพรียงกันมากมันพร้อมเพรียงขนาดไหนเราไปติดตามชมกันเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาครูฟังดู
พัดฉาก เริ่ม เอาเห็นรอบ เริ่ม